สวัสดีครับผมโกภูมินทร์มากกี้ครับ อายุ 25 ปี
อ๋อเคยชอบผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ครับ
โหคบกันประมาณ4 ปีเลยนะ
คบสมัยเรียนครับ
เออเรียนมปลายหรือว่ามหาลัย
เรียนมหาลัยครับ
อ๋อ
คือเหมือนแบบ
อุ้ยงั้นก็แสดงว่าเพิ่งเป็นเกย์ได้ไม่นานเนี่ยค่ะเนี่ย หมายถึงว่าเพิ่งรู้ตัว
ฝึกงานครับ
เออโอ้ my god ช้ามาก แล้วมีอะไรกันกับแฟนปะ
นี่ครับ
มันก็ปกติอะนะ
ปกติ
ทำไมถึง อยู่ดีๆไปเปลี่ยนไปคบผู้ชาย
คือจริงๆอ่ะผมก็แบบว่า คนเรามันก็น่ามันไม่น่าที่จะแบบมาเจอคนคนหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนแต่เพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเราแค่คิดว่าเราต้องคบกับผู้หญิงแต่พอเรามาอยู่จุดนี้ปุ๊บ
ลึก
เรารู้สึกว่าโลกมันกว้างพอโลกมันกว้างปุ๊บ พอเราเจอคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันใช่
ๆอืม
อะไรเงี้ยครับมันใช่ก็แต่ก็ครั้งแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่แบบเออใช่ก็ใช่อะไรเงี้ยก็แค่แบบเหมือนแบบเราแอบชอบใครคนหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม อืม